ก่อนที่เราจะมารับชมวิดีโอกันในวันนี้ ทางช่องหุ้นพอดแคสต์มีหนังสือหุ้นดีๆมาแนะนำค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้เลยที่ลิงก์ใต้วิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับหุ้นพอดแคสต์ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวหุ้นให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกัน รบกวนเพื่อนๆช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวหุ้นต่างๆ ที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วหยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ SCBX ปรมาณูถล่มหุ้นนอนแบงก์ การประกาศปรับโครงสร้างธุรกิจของธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน หรือ SCB โดยจัดตั้งบริษัท SCBX จำกัดมหาชน ขึ้นมาเป็นยานแม่หรือบริษัทแม่ เพื่อรุกธุรกิจเทคโนโลยีทางการเงินเต็มรูปแบบ สร้างความสั่นสะเทือนกับธุรกิจนอนแบงก์ทั้งระบบ หุ้นกลุ่มนอนแบงก์ที่จะจดทะเบียนในตลาดหุ้นไม่ว่าจะเป็นบริษัทจดทะเบียนขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ ถูกถล่มขายจนราคาดิ่งลง และล่าสุดยังแน่นิ่งอยู่เพราะได้รับผลกระทบอย่างหนัก SCBX จะมีลักษณ์เหมือนโฮลดิ้ง โดยจะเข้ามาแลกหุ้น SCB ในสัดส่วน 1 หุ้น SCB ต่อ 1 หุ้น SCBX และเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แทน ขณะที่ SCB ถูกเพิกถอนออกไป การจัดตั้ง SCBX เป็นยานแม่ขณะที่ SCB จะมีฐานะเป็นบริษัทลูกแห่งหนึ่ง จะทำให้ SCBX มีความคล่องตัวในการดำเนินธุรกิจทางการเงินคล่องตัว ซึ่งผู้บริหาร SCB แถลงแล้วว่าจะขยายแนวรบธุรกิจเทคโนโลยีทางการเงินไปด้านไหนบ้าง และเป้าหมายสำคัญส่วนหนึ่งคือ การรุกธุรกิจสินเชื่อบัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักประกัน สินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ รถจักรยานยนต์ และรถหรู รวมทั้งสิ้น สินเชื่อจำนำทะเบียนรถอีกด้วย การประกาศเปิดสงครามธุรกิจเทคโนโลยีทางการเงินอย่างครบเครื่อง และรุกเข้าไปในธุรกิจนอนแบงก์เต็มตัว จุดชนวนการเทขายหุ้นกลุ่มนอนแบงก์ทันที ไม่เฉพาะกลุ่มสินเชื่อจำนำทะเบียนรถเท่านั้น กลุ่มสินเชื่อบัตรเครดิตหรือแม้บริษัทจดทะเบียนที่ประกาศจะบุกธุรกิจทางการเงินก็ถูกทุบให้ร่วงไปด้วย หุ้นบริษัท X-Spring Capital จำกัดมหาชน หรือ XPG หุ้นกลุ่มบริษัท J-Mart จำกัดมหาชน หรือ J-Mart ซึ่งเพิ่งจับมือกับบริษัท U-City จำกัดมหาชน หรือ U เพื่อเป็นพันธมิตร คิดการใหญ่ในธุรกิจการเงิน ถูกเทขาย ราคาหุ้นรูดในทิศทางเดียวกับหุ้นบริษัทเมืองไทยแคปิตอลจำกัดมหาชนหรือ MTC หุ้นบริษัทศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน หุ้นบริษัทบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชนหรือ KTC บริษัทอีออนธนสินทรัพย์ไทยแลนด์จำกัดมหาชน และบริษัทเงินติดล้อจำกัดมหาชน นักวิเคราะห์หลักทรัพย์โบรกเกอร์หลายสำนักประเมินว่าการก่อกำเนิดของ SCBX จะเป็นจุดเริ่มต้นของการถดถอยของกลุ่มนอนแบงก์เดิม กลุ่มนอนแบงก์ที่รุ่งโรจน์มาหลายปี สร้างผลกำไรเป็นกอบเป็นกำ กำลังจะเป็นธุรกิจดาวร่วง เมื่อธนาคารขนาดใหญ่ขยายแนวรบเข้ามาสู่ธุรกิจนอนแบงก์ ธนาคารขนาดใหญ่มองข้ามธุรกิจนอนแบงก์มานาน แม้หลายธนาคารจะเข้ามาจับธุรกิจบ้าง แต่ไม่ได้กำหนดนโยบายรุกธุรกิจนอนแบงก์อย่างชัดเจนและจริงจัง จึงเปิดโอกาสให้บริษัทนอนแบงก์กอบโกยกันจนกลายเป็นบริษัทขนาดใหญ่ใกล้เคียงแบงก์ขนาดเล็ก กวาดกำไรสุทธิปีละนับหมื่นล้านบาท ขยายสาขากันนับพันๆแห่ง ผู้ถือหุ้นใหญ่บริษัทนอนแบงก์ที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นหลายคนร่ำรวย จนติดทำเนียบเศรษฐีหุ้น10อันดับต้นๆ ขณะที่เจ้าสัวแบงก์ไม่มีชื่อติดทำเนียบเศรษฐีหุ้นเบอร์ต้นๆมาหลายสิบปีแล้ว ไม่มีเหตุผลที่ธนาคารพาณิชย์จะปล่อยเค้กให้กลุ่มนอนแบงก์กินกันต่อไป ไม่มีเหตุผลที่แบงก์จะจำกัดตัวเองหากินกับส่วนต่างดอกเบี้ยและรายได้ค่าธรรมเนียมเท่านั้น ในเมื่อมีความพร้อมกระโจนสู่สงครามธุรกิจการเงินในทุกรูปแบบ SCB ทุ่มเงินไปหลายหมื่นล้านบาท เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีรองรับการแข่งขันทางการเงินมาหลายปีแล้ว มีข้อมูลลูกค้าที่สมบูรณ์ มีเครือข่ายธุรกิจกว้างขวาง มีประสบการณ์ธุรกิจการเงินยาวนาน มีทีมงานมืออาชีพ มีฐานะทางการเงินที่มั่นคง มีความน่าเชื่อถือที่สำคัญคือมีต้นทุนทางการเงินที่ต่ำกว่า จึงมีความได้เปรียบบริษัทนอนแบงก์แทบทุกประตู ไม่ว่าบริษัทนอนแบงก์จะใหญ่แค่ไหน หรือดำเนินธุรกิจมายาวนานเพียงใดก็ตาม เค้กก้อนโตจากธุรกิจนอนแบงก์จะต้องถูกตัดแบ่งให้ SCBX เพราะลูกค้าส่วนหนึ่งต้องหันไปใช้บริการ SCBX ขณะที่รายได้จากส่วนต่างดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมมีแนวโน้มลดลง ซึ่งกระทบต่อผลประกอบการของกลุ่มนอนแบงก์ การเปิดตัว SCBX จึงเหมือนระเบิดปรมาณูที่ตกกลางวงหุ้นกลุ่มนอนแบงก์จนราคาหุ้นฮุบฮวบไปตามๆกัน และแม้จะร่วงกันแรงๆ แต่อาจจะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของขาลงหุ้นนอนแบงก์เท่านั้น เพราะธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่คงไม่นั่งดูให้ SCBX ปักธงลงในสนามรบธุรกิจนอนแบงก์เพียงแห่งเดียว แต่จะแห่ตามกันมา แย่งส่วนแบ่งเค้กก้อนนี้ จนทำให้บริษัทนอนแบงก์ขนาดเล็กล้มตาย ส่วนนอนแบงก์ขนาดใหญ่จะแคระแกรน ไม่โตเหมือนอดีต นักลงทุนที่จ้องจะช้อนหุ้นนอนแบงก์เพราะคิดว่าราคาลงมาลึกแล้ว อาจต้องคิดทบทวนใหม่ ขาลงหุ้นนอนแบงก์รอบนี้อาจลงชนิดไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดก็ได้ สำหรับข่าวหุ้นในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ และขอขอบคุณข้อมูลหุ้นต่างๆจากผู้จัดการออนไลน์ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ